สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้เลือกที่จะหยิบรองเท้าของ Crockett and Jones มาให้ทุกท่านได้ดูกันครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ Decorum ครับ ได้หยิบเอา Crockett and Jones กลับมา restock ใหม่อีกรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Richmond ที่ออกมาเป็น contrast นะครับ ข้างล่างเป็นสีหนึ่งแล้วก็ตรงแวมเนี่ยจะเป็นผ้า canvas ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆสำหรับช่วงซัมเมอร์นะครับ บ้านเรากำลังจะเข้าสู่ซัมเมอร์แล้ว จริงๆ บ้านเราซัมเมอร์ตลอดเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นใครกำลังมองหารองเท้าที่มีความ contrast สูงแบบนี้นะครับ ใส่คู่กับเสื้อผ้าที่มันดูแบบ relaxing หน่อย ไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อลินินหรือว่ากางเกงแบบสีครีมครีมอะไรเงี้ยครับ ผมว่า Richmond น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะหยิบอีกคู่หนึ่งมาครับ ซึ่งถือว่าเป็นคู่ที่หลายๆ คนอาจจะมองข้ามไปเนื่องจากว่ามันสวมใส่ยากนะครับ จริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงเกี่ยวกับตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าเป็นอีกสีนะครับ อันนั้นคือ Harvard นะครับ แต่ว่าเป็นสี brown นะครับ ซึ่งเป็นสี cordovan สีน้ำตาลที่ผมว่าเป็นสีที่น่าสนใจแล้วตัวโครงสร้างมันก็เป็น unlined นะครับ แต่ว่าวันนี้หยิบอีกสีหนึ่งมาครับ ซึ่งเป็นสีที่หายากกว่าอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช่ Crockett and Jones เนี่ยผมคิดว่าตัววิสกี้เนี่ยน่าจะไม่ได้เห็นออกสู่ตลาดบ่อยครั้งนะครับ พอพูดถึง cordovan ครับหรือว่า shell cordovan เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะนึกถึงแบบแบรนด์อย่าง Alden เป็นหลักใช่ไหมเพราะว่า Alden สร้างชื่อเสียงมากับการทำเป็น cordovan ไม่ว่าจะเป็นแบบ Color แปด หรือว่า Color โฟร์ Color ทู อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่ว่าสีหนึ่งที่เราไม่ค่อยเห็นก็คือสีอย่าง Whisky หรือสี Color ทู Color โฟร์ อะไรเงี้ยครับ เราจะเห็นมันน้อยมากๆ ถึงแม้ว่าจะซื้อกับ Alden ก็ตามนะครับ มันมีเหตุและผลครับ เนื่องจากว่านอกเหนือจากสีอย่าง Color แปด ครับ โรงงานที่ซื้อหนังของ Horween เยอะที่สุดต้นๆเลยในโลกใบนี้ต้องยกให้โรงงานของ Crockett and Jones ครับ ซึ่งสี Whisky เนี่ยถือเป็นสีโปรดของ Crockett and Jones เลยก็ว่าได้ครับ เนื่องจากว่าอยากจะหลีกเลี่ยงสีที่ซ้ำกับตัว Alden เนาะ มันก็เลยมีสีอย่างเบอร์กันดีแล้วก็สีวิสกี้โผล่เข้ามาครับ แล้วถือเป็นโรงงานที่ผลิตรองเท้าจากหนัง Horween ที่เยอะมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครติดตามร้าน Decorum อยู่บ่อยๆครับ จะพอทราบครับว่าสีอย่างวิสกี้เนี่ยไม่ค่อย restock เหมือนมาแล้วก็จะรอนานมากๆกว่าที่จะมีสีวิสกี้ล็อตใหม่กลับเข้ามาครับ ซึ่งกลับเข้ามาแล้ว แล้วผมอยากแนะนำให้ทุกท่านได้ไปลองกันนะครับ นี่คือ Crockett and Jones สีวิสกี้คู่นี้เลยครับ อันนี้เป็น shell cordovan มาในทรงฮาวาดซึ่งเป็น penny loafer เดี๋ยวแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับ กล่องเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยฮะ เปิดฝามาเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนพอจะทราบอยู่แล้วแหละว่าตัวรองเท้าเนี่ยก็จะมาพร้อมกับถุงสีเขียวของ Crockett and Jones ใช่ไหม ในกล่องก็จะมีมาทั้งหมด สอง ถุงนะครับ ซึ่งถือเป็นแบบ standard ของ Crockett and Jones ครับ ก่อนไปดูตัวรองเท้าครับ ผมว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยเห็นละกันในในในกล่องรองเท้าของ Crockett and Jones ครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นการันตีครับของ Horween ครับว่าเนี่ยคือ Cordovan แท้ๆ เออนี่น่าสนใจ ไม่ค่อยได้เห็น ผมเชื่อว่าโรงงานที่สนิทสนมกับ Horween เป็นอันดับต้นๆ บนโลกใบนี้นอกเหนือจาก Alden นะครับ ต้องยกให้ ซี เจ เลยฮะ หรือ Crockett and Jones ครับไปดูตัวรองเท้าดีกว่า เนื่องจากว่าสองข้างมีความละม้ายคล้ายคลึงกันครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกหยิบข้างนี้มาข้างเดียวแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือสีวิสกี้ สีที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมองข้ามไปนะครับ มันมีสาเหตุที่ผมรู้สึกว่าสีนี้น่าสนใจ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นดูทรงรองเท้าก่อน ผมคิดว่าทรงรองเท้าจะดู formal ขึ้นกว่าปกตินิดนึง ซึ่งถ้าเกิดใครรู้จัก Penny Loafer ใน ทรงที่ vamp ต่ำอย่างของ Alden หรือว่า จี เอช Bass อะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้จะ vamp สูงขึ้นมาหน่อย มันมีเหตุและผลอยู่ครับ ผมได้คุยกับคุณเจมส์ฟ็อกรอบหนึ่งก็คือว่าการที่เขาเลือกที่จะตัดแล้วใส่ตัวคาดตัวนี้หรือหน้ากากตรงนี้ครับสำหรับ Penny Loafer เนี่ยเขาเลือกที่จะใส่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดที่ทำให้ตัวรองเท้า snug อยู่กับตัวเท้าได้ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งที่เขาวิเคราะห์มาแล้วว่าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม หลายๆคนจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราใส่เป็น Alden หรือว่าใส่เป็นตัวแบรนด์อื่นที่ vamp ต่ำเนี่ยมันอาจจะมีอาการหลุดส้นบ้างนะครับเนื่องจากว่าอยากได้เป็นแนว casual ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับ Crockett and Jones ต่อให้เป็น casual ก็ยังคงให้ vamp ที่สูงนะครับอันเนี้ยคือฟิตที่ดีมากๆนะครับ หลายๆคนจะรู้สึกว่าเออการใส่แบรนด์อย่าง Crockett and Jones เนี่ยมันมาพร้อมฟิตที่สุดยอดไปเลยฮะ ตัวรองเท้ามาพร้อมหนัง shell cordovan นะครับ แล้วก็เป็นแนว unlined นะ ด้านในจะไม่มี lining เลยนะครับ ถ้าไม่นับ Crockett and Jones ครับ ก็จะมีเพียง Alden ครับที่ทำกับ Brooks Brothers นะครับสำหรับตัว Van Last ซึ่ง แอล เอช เอส คู่นั้นถือว่าหายากมากๆแล้ว แล้วก็เป็นรองเท้า unlined เพียงไม่กี่รุ่นของ Alden นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นรองเท้า unlined ของ Crockett and Jones ซึ่งผมว่าทำออกมาได้สวยนะฮะ ดูจากรายละเอียดการตัดเย็บกันดีกว่านะครับ รายละเอียดการตัดเย็บถือว่าทำออกมาได้ละเอียดมากนะฮะ ดูจากพวก stitch per inch ช่วงส้นเท้าอย่างนี้ครับ อันนี้คือทำออกมาเนียบมากๆ แล้วตัวรองเท้าเองครับ ถือว่าฟิตดีอันดับต้นๆเลยสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าเอ้ย Penny Loafer หลายๆแบรนด์อาจจะไม่ค่อยเข้าเท้าครับ แนะนำให้มาลองคู่นี้ฮะ ดูยังไงว่าเป็นอะไร ผมคิดว่ามองจากด้านในเลย ก็จะเห็นว่าเออมันมีโลโก้ Horween ที่ประทับอยู่บนตัวพื้นหนังของ shell cordovan นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบ พื้นรองเท้าอันนี้ครับเป็นพื้นแบบเกรดที่ดีมากๆ เรียกว่าเป็น Single Oak Bark นะครับ เนื่องจากว่า Crockett and Jones บอกว่าเนื่องจากผลิตโดย Shell Cordovan เขาก็อยากจะผลิตพื้นรองเท้าที่สอดรับกับตัว upper นะครับ เลยเลือกใช้ outsole ที่แข็งแรงมากๆนะครับ และอย่างสุดท้ายเลยถ้าเกิดใครไม่ทราบเนี่ยคือคู่ที่เสียงเพราะที่สุดจากทุกแบรนด์ที่ผมมีในบ้านเลยนะครับ Crockett and Jones ไม่มั่นใจว่าทำยังไง แต่ว่าเสียงที่เดินอยู่บนพื้นเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยครับ ด้าน outsole ก็ทำมาสวยงามฮะงานตัดเย็บ Goodyear Welt เนี่ยครับถือว่าเย็บได้ละเอียดมากๆนะครับ อันนี้คือ hallmark อย่างหนึ่งของของดีเลยครับ การตัดเย็บที่ละเอียดแล้ว consistency เหมือนเหมือนกันทั้งคู่ การกลิ้งลูกกลิ้งที่อยู่ตรงนี้ครับ ที่อยู่ตรงขอบ welt ตรงนี้ก็ matching กับการเย็บด้านล่างของตัว welt อันนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมมากๆ ใครกำลังมองหารองเท้า Penny Loafer สักคู่หนึ่งครับ คู่นี้ไม่ควรพลาดฮะ และสาเหตุหนึ่งที่ผมคิดว่าคู่นี้จะอยู่ในใจใครหลาย ๆ คนได้ง่าย หรือรวมถึงผมเอง เนื่องจากว่าตอนนี้ครับ Alden เลือกที่จะผลิต แอล เอช เอส ในทรงแบบใหม่ที่ผลิตโดยเครื่องจักรใช่ไหม แล้วทรง แอล เอช เอส ที่เราชื่นชอบที่เย็บ apron ด้านหน้าด้วยมือครับที่เรียกว่า Leisure Hand Saw เนี่ยผมคิดว่ามันหมดเสน่ห์ไปประมาณหนึ่งเลยนะ โดยเฉพาะใครก็ตามที่เคยมี Snub Suede ครับตอนนี้ถ้าเกิดไปลองหาซื้อเนี่ยน่าจะหายากมากๆแล้ว แล้วก็สต็อกน่าจะมีน้อยมากๆสำหรับรองเท้าที่เย็บด้วยมือนะครับ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าอยากได้สีที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่า อยากได้ความ unlined ด้วย อยากได้ทรงที่เป็นแบบ แอล เอช เอส ด้วย ซึ่งมีความแบบย้วยนิดๆ แล้วก็มีทรงที่แบบกลมๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า แอล เอช เอส พอหาไม่ได้แล้วเราก็เลยต้องเลือกมาคู่ที่มันน่าสนใจแล้วเป็น unlined เหมือนกันนะครับ เพื่อสวมใส่ได้สบาย ใส่ได้ทุกวันนะครับ คู่นี้เป็นคู่เพิ่งวางขายเพิ่ง restock แล้วราคาขยับครับ บอกก่อนว่าตอนนี้ราคาขยับแล้วนะ จากแต่ก่อนเราเคยซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ใช่ไหมจริงๆก่อนหน้านั้นราคาต่ำ สามหมื่น นะครับ ตอนนี้ สามหมื่นสองพัน ใช่ไหมอันนี้ขยับเป็น สามหมื่นสี่พัน แล้วล่าสุดนี้จะขยับขึ้นอีกครับ ซึ่งไม่มั่นใจว่าจะเป็น สามหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่นหกพัน นะครับ รอประกาศอีกทีนึงนะครับว่าคู่นี้จะออกมาในราคาที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโดยรวมถือเป็นรองเท้าที่คุ้มค่าแน่นอน แล้วก็สวมใส่ได้ง่ายหลากหลายแน่ๆครับ โดยเฉพาะสีนี้นะ สีนี้จะค่อนข้าง informal หน่อย หรือว่าจะออกไปทาง casual นิดๆครับ ซึ่งสวมใส่ง่ายแน่ๆ กับใครก็ตามที่มีกางเกงแบบสีครีมครีมหรือว่าชอบใส่จีนสีขาวๆ ซึ่งหลังๆผมใส่สีครีมสีขาวบ่อยนะฮะ สีนี้น่าจะได้เจอกันบ่อยๆ แน่นอนครับ ที่สำคัญฟิตดีมากๆฮะ ใครยังไม่มีครับ ลอง consider คู่นี้ดูได้ครับสำหรับ Harvard นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดอยากเริ่มต้นซื้อคู่แรก ก็ยังแนะนำให้กลายเป็นสีน้ำตาลก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่ามีสีน้ำตาลเยอะแล้วนะครับ หรือว่า brown เยอะแล้วลองเป็นสีนี้ดูครับ Whisky Cordovan นะครับ ซึ่งสีนี้หายากกว่า แล้วก็ซื้อยากกว่า restock ยากกว่า เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ คลิปที่จะป้ายยาทุกท่านให้ไปซื้อสีวิสกี้กันครับ ใครสนใจวิ่งไปที่ Decorum ครับ มีสต็อกทุกสาขาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอารีเกสรนะครับ รวมไปถึงแบบเอ็มโพเรียมและถ้าเกิดคุณบินไปสิงคโปร์ครับ ก็ไปช็อปได้ที่ Decorum สิงคโปร์ครับผม ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าทุกท่านจะโดนกันครับ ไปลองดูฮะ คู่นี้ดีจริงๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกด subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ก็ได้ครับว่าคู่ที่ซื้อล่าสุดจากการดูช่องผมคือคู่อะไรครับ สวัสดีฮะ